โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็โอ้ เรามาเล่น เอ อาร์ เอส จีนนะครับเออ วันนี้เราจะพามาเล่น ซุปเปอร์หมัดควายนะครับอ่า ซึ่งก็มีผ้าคลุมอยู่ข้างหลังครับแต่ผมสร้างผ้าคลุมเละตุ้มเป๊ะหน่อยนะครับต้องขอโทษ ชื่อว่าซุปเปอร์หมัดควายเนี่ยจะโหดเทพขนาดไหน ไป เราจะค่อยๆดึบทำไมล่ะ ไหนลองดูซิว่าซุปเปอร์หมัดควายมันจะอึดหรือเปล่านะครับเออ เอาจริงๆเป็นคนสร้างเองก็ สร้างก็ไม่ได้อึดมากหรอกแต่ผมสร้าง นี่ จะเป็น เจอไววนหน่อย เดี๋ยวเรียกไปแล้ว ไววนไปโอ้โหร่วงนะครับหมัดเดียวร่วง โอ้ดูดิ เพิ่มตายหมดนะครับ เจอต่อย ระวังร่วงเฮ้ย อย่าให้ต่อยอย่าให้ต่อยไม่แต่หมัดเดียวนะครับก็คือร่วงเลย นั่น นั่นไง ไป ไปแล้ว เอ้าไปต่อยอะไรตอน โอ้ไปต่อยอะไรตรงที่มัน โอ้ ใช้ไม่ได้เลย ผมว่ามันต้องเจอกับตัวที่โหดที่สุดในเกมเว้ย คือไฮด้า สามหัว แต่ในเกม อาร์ เอส ภาษาอังกฤษมันไฮด้าห้าหัวนะครับเพราะว่ามันจะไปอัปเดตนะ เอ้ยอยากให้มัน ต่อยหมัดเดียวนะเฮ้ยเองรับนะ ปั่นไง แต่มันต่อยหลายหมัดอยู่นะ สำหรับไอตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันก็อึดพอสมควรแหละแต่เรียกมันลดว่ะ ว่าต้องเจอกับพี่โตเว้ย เออ พอพี่โตอาศีมาตามมาต้นตาเนี่ยโหดมากเลยนะครับ นี่ทั้งพี่โตร่างกระทิงทั้งพี่โตร่างคนไป ต้องชนะเลยเว้ยอาศีมาตามาต้นตามากเลยนะพี่โตร่างนี้ โอ้ไอ้นี่หลับแล้วนะครับ ไอ้ดีแล้วดีแล้วกระโดดออกไปโอ้ ไม่มีใครจอดไหน เนี่ยรู้สึกว่า ไอ้มัน โหดทุบต่อยหมัดเดียว หมัดเดียวคือหลับ โอ้โห นี่ เจอท่า หัดพระเจ้านะครับเออ หัดพระเจ้าทีนี้ตายเลย อ่ะต่อมาเจอกับโกเดมราวาหน่อย เออแล้วก็คู่หูของเขา หมาเฮียวฮาว นี่เอา รวมๆกันไว้ นี่นี่นี่เป็นไงเจอหมาแห่งของเราแล้วก็ เป็นไฟใส่ไป เออ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป ของโลกเกม ไอจีนที่ผมเล่นมาไปดูได้นะครับนะ แต่ไม่พลาดเทียบเลยว่ะ ไป พลาดเทียบ รู้ ว่าจะเป็นเดินเป็นมีบุกแน่นะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่เป็นไรเลยอ่ะ เรียบรถว่ะเรียบรถก่อน เรียบรถเรียบรถนี่แหละ เรียบรถไปเร็ว ขอแค่หมัดเดียวเท่านั้นเออ นี่ระเบิดวะ เหลือเยียบ โอ้สี่ตัวเอาตายว่ะ แพ้นะครับนะ ที่ที่มันแพ้ผมรู้แล้วมันเป็นมันแพ้ถ้าไม่ตายเว้ย ถ้าไม่ตายแบบ ยังไงอะ อ่ะเจอจระเข้เพราะว่ามันโดนกัดแน่เลยเพราะว่ามันมี นี่ไง มันเป็นท่าฉีกกระชากลากกันนี้อ่ะมันแบบ มันมันโหดเกิน นี่ มันจูไททันอูโบอาเลย โอ้ จะให้มันจะให้มันต่อยนะเว้ย นี่มันตายแล้วตัวหนึ่งโหสองตัวแล้ว จะมีจะมีใครเป็นไรต่อไป ตายซะสลบไป อย่าอย่าให้มันต่อยมาเยอะ มึงนั่นไงตายแล้วเหลือตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้นนั่นไง คือบางทีอาจจะ บางทีตัวที่มันแบบอืดๆหน่อยอ่ะ มันจะต่อยสองหมัดเลย เออแต่ถ้าแบบพวกแบบ นี่ คอมดูดากอนนะครับ เอ๊ะ ดูดากอนกัดเข้าไปเนี่ย อุ้ย นี่บอกแล้วนะครับ คอมมานโดดากอนนี่สามารถฆ่า ยูนิตอื่นๆได้เพราะว่ามันติดพิษนะครับ นี่ จระเข้ยักษ์มันชนะแสดงว่าพวกเราก็ต้องชนะเพราะว่าพวกเราก็มีจระเข้เหมือนกัน แต่มันเป็นจระเข้ตัวเล็กไง เออด็อกกินผิดแล้วมาสู้กับซุปเปอร์หมัดควาย มันต่อยแค่ประมาณสองสามหมัดก็ตายละ โอ้โหดีแล้วดีกว่า โอ้โห ดีดีกว่านะ ว่า ไปแล้วโอ้โหเสียดายมัน นี่ ตายนะครับนะ บอกแล้ว เจอซุปเปอร์หมัดควาย ฮะ ฮะ จะเผาอะไรดีต่อไปเนี่ย เอานักรบยุคสมัยก่อนใช่ไหม เออเอามาดิ เนี่ยพวก หอกเนี่ยครับ พวกหอกของกรุงโรมเนี่ยแรงมากนะครับ อาจจะฆ่า เอ่อ ซุปเปอร์หมัดขวาได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้อึดมากใช่ไหม เออปักเลือดเลือดไม่ได้ นี่เลือดโอ้ตาย ไม่ตาย หายเลยพวกมึง ไม่คิดถึงแล้วนี่ไง ว่าพวกนั้นแม่งยิงไม่ติดอยู่นะครับ ใส่ยังไง พวกลม ลมยังเหลือหอกไหมยังเหลือหอกสามอัน ยังเหลือหอกหอกสามอันเอง คุ้มค่า คุ้มค่า หมวกคุ้มค่าโอ้ ตอนตอนนี้ครับซุปเปอร์หมัดควายผมแอบเล่นไปนะครับโดยที่ ไม่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่า อ่ะ อืม โอ๊ย โอ๊ย ว่ะงูมาแล้วว่ะ งูมาแล้ว โอ้โหโอ้โหให้มันติดกัน โคตรเลย บอกให้ เดี๋ยว ต้องการ ธนู ธนูรู้สึกว่าจะยิง แต่รู้สึกว่าจะยิงกับพวกตัวเองยิงทำไมยิงกับพวกตัวเอง ไม่ใช่ อุ้ยเหลืออีกไม่กี่นาทีเองนะเนี่ย โอ้ เหลืออีกไม่กี่นาทีเองอ่ะ เออเออ เหลือเหลืออีกไม่กี่นาทีเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเออ เออผมเล่นเพลินเกินไปนะครับ เดี๋ยวแม่งแปดนาทีเฉยเลย อ่ะแล้วก็ เอ่อพอแค่นี้แล้วนะ ไป จุ๊บจุ๊บ